อธิบดีกรมปศุสัตว์ท่านผู้ชมนะครับก็เปิดเผยว่าเมื่อวานนี้เนี่ยกรมปศุสัตว์ก็ดีและพร้อมเครือข่ายได้เข้าตรวจสอบห้องเย็นนะฮะเพื่อค้นเนี่ยการกักตุนซากหมูทั่วประเทศและก็ดำเนินการเนี่ยฮะบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อจะแก้ปัญหาราคาเนื้อหมูที่มันมีราคาปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองจากการตรวจสอบห้องเย็นแห่งหนึ่งบริเวณจังหวัดนครปฐมพบเนื้อหมูและก็ซากหมูเนี่ยจัดเก็บในห้องเย็นที่มีการนำฝากซากสัตว์รวมทั้งหมดเนี่ยน้ำหนักประมาณสักหนึ่งล้านสี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยกิโลกรัมจำแนกเป็นเนื้อหมูแล้วก็ชิ้นส่วนหมูที่สามารถบริโภคได้เนี่ย เจ็ดแสนสี่พันเจ็ดหมื่นหกร้อย กิโลกรัมและก็เป็นกระดูกเป็นน้ำมันหมูบริโภคได้จำนวน สามแสน กิโลกรัมจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเป็นบริษัทแห่งหนึ่งจากทุ่งพระเมรุและก็ผู้ค้ารายอื่นๆโดยบริษัทเนี่ยสามารถนำเอกสารใบเคลื่อนย้ายเนี่ยมาแสดงได้จำนวนเนี่ย แปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า กิโลกรัมท่านผู้ชมโดยในส่วนซากสัตว์ที่เหลือเนี่ยอีกจำนวน เก้าแสนหกหมื่นหกพันสองร้อยสิบเอ็ด กิโลกรัมเนี่ยไม่สามารถนำเอกสารมาแสดงได้และก็ไม่พบเอกสารใบเคลื่อนย้ายและใบรับรองให้จำหน่ายเนื้อสัตว์นั้น เจ้าหน้าที่จึงได้ดำเนินการอายัดและแจ้งข้อกล่าวหาตามพรบโรคระบาดสัตว์ตามมาตราที่ ยี่สิบสอง จำคุกไม่เกิน สอง ปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและก็อีกข้อหาหนึ่งพรบควบคุมการฆ่าสัตว์เพื่อจำหน่ายเนื้อสัตว์ก็มาตราที่ สามสิบแปด จำคุก หนึ่ง ปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทท่านผู้ชมนะฮะอธิบดีกรมปศุสัตว์เขาได้รายงานผลตรวจสอบห้องเย็นเนี่ยระหว่างวันที่ ยี่สิบ มกราคมถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาบอกว่าพบว่ามีการเก็บซากหมูในห้องเย็นเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านกิโลกรัมโดยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคมถึง สาม กุมภาพันธ์เนี่ยได้ตรวจสอบห้องเย็นและทั่วประเทศเนี่ยจำนวน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด แห่งในวันที่สามเนี่ยสามกุมภาพันธ์เนี่ยเฉพาะวันเดียวนะได้ตรวจสอบห้องเย็นเนี่ยจำนวน สิบเจ็ด แห่งพบว่ามีการเก็บซากหมูจำนวน แปดหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัมพร้อมทั้งนี้ก็ยังบอกราคาหมูล่าสุดณขณะนี้เนี่ยก็ขยับลงมาอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสี่ บาทต่อกิโลกรัมราคาค้าส่งห้างขายปลีกเนี่ยก็ลดลงมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบหก บาทต่อกิโลกรัมราคาปลีกสำหรับผู้บริโภคก็ขายลงมาอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดถึงสองร้อยแปด บาทต่อกิโลกรัมสรุปคร่าวๆก็ประมาณนี้เอามาเล่าให้ฟังเยอะนะท่านผู้ชมนะโกดังเดียวเนี่ยห้องเย็นห้องเดียวเนี่ยเก็บประมาณหนึ่งล้านกว่ากิโลกรัมเนี่ยไม่ใช่น้อยก็ต้องติดตามดูต่อไปว่าสุดท้ายเนี่ยโกดังนี้เนี่ยห้องเย็นอันนี้เนี่ยเป็นของใครอะไรยังไงแล้วทำไมถึงจัดเก็บแช่ฝากแช่เนี่ยเยอะขนาดนี้ท่านผู้ชมก็ต้องติดตามดูครับขอบคุณครับ